พร้อมแล้วครับ
เมื่อกล่าวถึงนิทานพื้นบ้าน เรามักจะนึกถึงสิ่งที่สร้างความสนุกและจินตนาการให้กับเด็กๆ อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวและเป็นเครื่องหมายตอกย้ำให้ประเพณีและวัฒนธรรมอันสำคัญของบรรพบุรุษทำเป็นลายลักษณ์อักษรถ่ายทอดมายังรุ่นสู่รุ่น
มึงกลับบ้านไปดีกว่า
และในวันนี้คณะปาริชาติ
กลับสิครับ
โรงเรียนเขวาไร่ศึกษา ขอหยิบยกประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
กลับไปอาบน้ำแล้วกูก็มาบ่ทันได้นอนเลยเนี่ย
กูท่านนี้เนาะ
นั่นก็คือ
กูกลับไป
ประเพณีบุญบั้งไฟของเราชาวภาคอีสาน
ฝากออกว่า ฮะกลับไปอาบน้ำตัวเนาะ
มาทำการแสดงผ่านรูปแบบของเชียร์ลีดเดอร์กับเรื่องราวที่มีชื่อว่าตำนาน
อาบแล้วอาบก่อนมา
อาบก่อนมาแล้ว
รัก ผาแดงนางไอ่
มานั่งอยู่นี่จนฮอดจักโมง7 โมง
เออ
กูจะกลับ
กลับ
บ่ได้นอน
กูไม่ได้นอน
บ่ได้นอน ฟังกับบ่ชวนกูมานอนโรงเรียน จักละ
เฮ้ยมันอยู่คนเดียวกูเลยชวนมันมา
มันสิกลับกูเนาะกูเลยชวนมันมาเนาะ
ขี่ม้าขี่ม้า
เขามีรถดอก
สวยงามมากนะคะ พร้อมเพรียงมากๆเลย จดจำก็เป็นสถาบันของศรัทธาเรียนดีมีจรรยากีฬาเด่นเป็นโรงเรียนของชุมชน
สแตนมันไม่ขึ้น เพราะว่าสอง คือคนละปูนจม ของบ้านก็สีนี่เขาออก สีก็ว่า สีแดงสีแดงสี บ่ได้ร่มบ่ได้มาแบบ เดี๋ยวว่าคนเขาว่าเปลี่ยน
โอ้โห สุดยอดมากครับ สีแดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
5 6 7 8 9
ทีมพลาสติกก็มา สุดยอดมากเลยครับผมโอ้โห ปาริชาติของเรา ไม่ธรรมดาแล้วครับ
The show must go on ค่ะ นะคะ การแสดงของเราไม่มีที่ติเลยนะคะ ธีมประเทศไทยนะคะ
กระรอกเผือกได้สิ้นใจลง เรื่องถึงหูพระยานคราช บิดาของท้าวพังคี ทราบข่าวว่าลูกชายตัวเองโดนนักล่าฝีมือดีฆ่าตาย จึงคิดแผนทลายเมืองสุวรรณโคม
ได้แต่เพียงไขว่คว้าความรักที่ถูกพรากไป กลับมาได้ไหม อย่าปล่อยฉันไว้ ฉันเจ็บ ฉันทุกข์ใจกลับมาได้ไหม หยุดความ
สุด ขอบคุณครับ มาแล้วครับสีม่วงมาแล้ว ยังไม่รอให้